ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า หนึ่งร้อย รูป เพื่อเชิญชวนให้ผู้ปกครองและสาธุชนทุกท่าน ได้สร้างมหาทานบารมีในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุพรหมสรร อภิวัฒโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางกล่ำ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางหยี ขออภัยค่ะ ผู้ช่วยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางหยี ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายแพทย์วรพงษ์ขวัญไพโรจน์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความปลื้มปิติ เมื่อคณะผู้ปกครองและสาธุชนทุกท่าน ได้เห็นภาพของการย่างก้าวและรับบาตรของเหล่ากอของสมณะตัวน้อยๆ ที่ผ่านการฝึกฝนขัดเกลามาอย่างดี ด้วยอาการสำรวม สงบ เสงี่ยม สง่างาม สำหรับการตักบาตรเป็นอริยประเพณีที่สืบต่อกันมา ถือว่าเป็นการให้กำลังใจแก่พระภิกษุสามเณร เป็นการต่อยอดอายุพระพุทธศาสนา นำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังนับเป็นโอกาสอันดีที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ได้มีโอกาสใส่บาตรกับสามเณรลูกชาย ที่ได้ผ่านการฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ